โอเคนะครับก็ ตอนนี้นะครับขบวนรถที่กำลังจะมาเนี่ย เป็นสองขบวนเลย คือในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหินกับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ครับ ก็ตอนนี้ทั้งสองขบวนก็กำลังมานะครับ โอเค นั่นนู่นนะครับทางนู้นเป็นในส่วนของรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ อ่ะทวนให้เลย สี่ศูนย์แปดนะครับหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วรถไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ส่วนหนึ่งศูนย์เก้าพุ่งออกจากหนองโพนะครับ ตอนนี้รถเล่นหนึ่งศูนย์เก้าพุ่งออกจากหนองโพ ตอนนี้นะครับรถล่าช้ามาเยอะมากเลย ตอนนี้รถล่าช้ามาประมาณ แปดสิบสามนาทีครับ ก็ขบวนรถที่กำลังจะมาเนี่ยยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับเป็นในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งก่อน ตอนนี้นะครับรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งล่าช้ามา ห้าสิบสองนาที จะล่าช้าเพิ่มหรือเปล่าเรามาดูเรามารอดูกันนะครับ ก็ วันไหนที่หนึ่งศูนย์เก้าล่าช้าเนี่ยเยอะๆเนี่ยต้องทำใจแล้วนะครับ โอเคแสงไฟอ่ะแป๊บหนึ่ง โอเคทางนู้นนะครับแสงไฟในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง ก็ถ้าหนึ่งศูนย์เก้าล่าช้าเยอะก็จะเป็นสองขบวนนี้แหละครับที่มาเจอกันสี่ศูนย์แปด วี เอส สองหนึ่งหนึ่ง เนาะ สองหนึ่งหนึ่งตอนนี้ล่าช้าห้าสิบสองนาที สี่ศูนย์แปดตอนนี้ตามเวลา ขบวนล่าช้ากับตามเวลามาเจอกันครับ เจอบ่อยๆด้วยนะครับสองขบวนนี้ระหว่างสองหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์แปด ส่วนใหญ่จะไปเจอแถววังกากหอไกลมากกว่า บางมูนาคด้วยนะครับหนึ่งในสามสถานีสถานีในสถานีหนึ่งแต่ถ้าเอาตามเวลาหลักเลยเนี่ย จะไปเจอกันที่หอไกลนะครับ แต่ในเมื่อรถล่าช้า หมายถึงสองหนึ่งหนึ่งล่าช้านะครับก็จะมาเจอกันง่ายๆขึ้นครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับในส่วนของรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ วันนี้หนึ่งศูนย์เก้าล่าช้ามาเยอะมาก ตอนนี้ล่าสุดเลยเนี่ย หนึ่งศูนย์เก้าเพิ่งออกจากสถานีรถไฟหนองโพ ตอนนี้รถล่าช้านะครับเยอะบอกเลยเยอะ ตอนนี้หนึ่งศูนย์เก้าล่าช้า แปดสิบสามนาทีครับ เดาได้เลยว่ามาถึงชุมแสงตอนสองทุ่มสิบสี่ เป็นแค่การคาดการณ์นะครับไม่ได้ตรงเป๊ะเสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ห้าสิบ ห้าสิบ อุ้ยฟ้าแลบนะฮะ ก็ตามขอนอกเรื่องรถไฟนิดนึงฮะ กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ประกาศนะครับว่า สามสิบถึงสี่ มิถุนายนเนี่ย บ้านเราเนี่ยจะมีฝนนะครับแต่อาจจะมีไม่เยอะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ลังมานะครับ สี่ศูนย์แปด ส่วนทางนู้นเป็นในส่วนของ สองหนึ่งหนึ่ง ยังไม่ใช่ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดผมถึงพูดนี่ไง สองหนึ่งหนึ่งกำลังมานะครับยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้ายังไม่ใช่ โอเค สี่ศูนย์แปดมาแล้วนะครับรถจะเข้ารางสอง ตอนนี้สถานะขบวนรถยังตามเวลาอยู่นะครับ อ่า ถ้าใครล้อหนึ่งศูนย์เก้านานนิดนึงนะครับนานนิดนึง ตอนนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับปล่อยๆตกไม่เยอะนะครับนะ ก็อ่ะไหนๆก็พูดแล้วนะครับก็ขอโปรโมทงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเลยแล้วกันเนาะโอเค งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับจะเริ่มในวันที่แปดถึงสิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะแห่ในวันเสาร์ที่สิบธันวาคมนะครับแห่รอบตลาดทั้งวัน ในวันนั้นนะครับมีหลายขบวนเลย ไม่ว่าจะเป็นมังกรสิงโตเอ็งกอเด็กผู้ใหญ่ย้อนยุคพ่อบู ลอโกขบวนพาเหรดจากโรงเรียนต่างๆแล้วก็สาวงามเขี่ยเปีย ก็คือคนที่ถือป้ายเล็ก เขาเรียกว่าเปียเล็กกับเปียใหญ่นะครับนะแล้วแต่คนชอบโอเค เข้าล้างสองมาไปที่เรียบร้อยครับรถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดเชียงใหม่นครสวรรค์ อ่ะทวนให้อีกรอบ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมทวนให้รอบที่สอง โอเค รถท้องถิ่นสี่ศูนย์แปดนะครับหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วรถจะไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นี่เป็นไงข้อมูลรถไฟเยอะนะครับผมเลยรู้เยอะนะ ก็อยากขึ้นอยู่เหมือนกันครับคันนี้ยังไม่เคยขึ้นเลย โอเครับห่วงทางสะดวกครับไม่รู้ไปเจอขบวนอะไรแต่ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้าแน่นอน หนึ่งศูนย์เก้าเพิ่งออกจากหนองโพมานะครับ โอเค สี่ศูนย์แปดครับ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
เชียงใหม่นครสวรรค์
ที่สถานีกำลังส่งรถสถานีชุมแสง
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
อุ้ย ไฟดับ
จากขบวนรถเที่ยวเป็นชานชาลาที่สองเดินรถสองขีดเที่ยวว่องคนที่สี่ศูนย์แปด
ใครดีใครก็ขออนุญาตนะครับ
จากกรมการสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
อ่ะผมให้ดูป้าย
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับแต่ตกไม่เยอะ อ่า
นำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค กำลังมาครับสองหนึ่งหนึ่ง
ทีนี้เราหลีกรถธรรมดาเที่ยวขึ้นครับ
ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับยังไม่ใช่ ทำมืออย่างนี้คือยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้านะครับยังไม่ใช่ เพราะว่าหนึ่งศูนย์เก้าตอนนี้เนี่ยผมพูดรอบสามแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าเพิ่งออกจากหนองโพมา รถจะมาจอดทิ้งที่สถานีนครสวรรค์ปากน้ำโพและสถานีชุมแสงครับ นี่ก็ไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและสถานีนครสวรรค์ครับ อ่า วันนี้ทำไมไม่รู้ล่าช้าเยอะนะครับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน โอเค ไฟสีขาวนี่ฮิตาชิหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่เนาะ <laughs> โอเค เรามาดูกันครับว่าในส่วนของรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งจะได้หัวจากอะไรทางขบวนครับวันนี้ สีเหมือนดูไม่คุ้นเลยอ่ะท่านผู้ชม โอเค ทัวร์รอบที่สอง จอยทีมที่วังกาบบางมูนาหอไกลนนทขบและตะพานหินสถานีปลายทาง บอกก่อนตรงนี้นะครับว่ายังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้า ดูมือผมไว้นะครับยังไม่ใช่รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ายังไม่ใช่ อันนี้เป็นรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งก่อนโอเค โอ้ยฮิตาชิว่ะ ใช่ไหมอ๋อเอาสตอมเอาสตอม <laughs> เอาสตอม สี่สองศูนย์หก เสียงเบรกนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
กรุงเทพตะพานหินครับ
ผู้โดยสารที่ต้องลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านตามลำดับกับรถให้ถูกต้องเลยครับ
ยังไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้ายังไม่ใช่
ขอบคุณที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวรุ่นที่สองหนึ่งหนึ่ง
ยังเป็นกรุงเทพตะพานหินครับ
ตามขบวนการสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน
โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร สถานีบางกาบางนาหอไกลดงตะบกปลายทางสถานีตะพานหินครับ
โอเคนะครับ
โปรดทราบปัจจุบันรถในชานชาลาที่สองเป็นรถธรรมดา เที่ยวที่สี่ศูนย์แปด ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีคลองปรากฏทับจิตบึงบาลาเพชรปากน้ำโพปลายทางสถานีนครสวรรค์ครับ
โอเคสี่ศูนย์แปดออกชุมแสงไปแล้วนะครับทัวร์รอบที่สี่ไปจอดทีที่คอประกอบทับกิจบรเพชรป่าน้ำโพและนครสวรรค์ส่วนรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง ออกชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีวังกาบบางมูนาคหอไกลนนทขบและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินครับ หนึ่งศูนย์เก้ายังมาไม่ถึงนะครับ ล่าช้าเยอะแปดสิบสามนาที สองหนึ่งหนึ่งมาก่อนหนึ่งศูนย์เก้านะครับ โอเค เหลืออีกขบวนเดียวครับคือหนึ่งศูนย์เก้า ซึ่งตอนนี้เราก็ยังมาไม่ถึง ตอนนี้รถล่าช้า แปดสิบสามนาทีครับ